สองจอยกลวงตุ๊กตามาสคอตแถมเจอดีแกล้งด้วยกิ้งกือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชิงร้อยชิงล้าน Super Game เทปวันพุธที่ 17 กันยายน 2540 ครับ เป็นเทปที่มีผู้แข่งขัน 3 คู่นะครับ คู่หนึ่งก็มีพี่ชูศรีกับคุณเจเรเชิญยิ้มนะครับ อีกคู่ก็เป็นคุณ ใหญ่ฝันดีกับคุณดอนธีรธาดา แล้วก็อีกคู่ก็คือคุณจอยศิริลักษณ์กับคุณจอยชลธิชานะครับ โดยในเคสของคู่นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวการสะสมกระปุกออมสิน ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของ คุณ จอยศิริลักษณ์นะครับว่าจริงหรือไม่ที่คุณจอยศิริลักษณ์เคยสะสมกระปุกออมสินมากกว่า100ชิ้นมาแล้ว ซึ่งเจ้าของเรื่องนะครับพี่จอยศิริลักษณ์ก็บอกอยู่แล้วครับว่าไม่จริงค่ะดังนั้นเจ้าของเรื่องใน ข้อนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณจอยชลธิชานั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวก็หยิบ เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ กระปุกออมสินนะครับที่เจ้าตัวสะสมมาเอามาโชว์กันในรายการแล้วแต่ละอย่างผมบอกเลยว่ากระปุกออมสินแต่ละอันมันมีทั้งมีแบบ basic นะครับไปจนถึงแบบที่มันมีรูปทรงที่แปลกตามีลูกเล่นมีต่างๆมากมายให้เราได้เก็บสะสมกันนะก็เอามาเขาเรียกว่าลองโชว์ลองเล่นดูว่าเอ้ย ถ้าเกิดเอาเงินก็ไปหยอดในแต่ละกระปุกเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรให้เราน่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างบางอันถ้าเป็น อันที่มีจระเข้ก็โดนงับ
จากออมสินที่เราใช้หยอดกระปุกอะไรต่างๆนี่ลงไปเนี่ยนะฮะมันก็มีออมสินที่เป็นอะไรแปลกๆด้วยเนี่ยอย่างตัวนี้ตัวนี้ใกล้ๆตัวไหนดีตัวไหนดีเอาตัวไหนก่อน ลองกดตัวนี้ก็ได้ฮะพอกดปุ๊บเนี่ย
ว้าย
แลบลิ้นแลบลิ้น ลองดูเอาสตังค์ใส่ตัวเองเอาสตังค์ใส่ตัวเองตัวเองวางลงปั๊บ
ว้าย
เก็บไปเลยนี่ นี่ปั๊บ กดซึกเข้าไปเลยกังหันกังหัน กังหันใครจะลองไหมใครจะลองไหมพี่ตั๊ก
อยากลองผี
ลองผีก็ได้ลองผีก็ได้ ผี ขอบคุณครับขอบคุณไอ้ด้วย
กลัวไอ้นี่น่ากลัว
ดูด้วย
หยอดปุ๊บงับทันทีนะครับหรือแม้กระทั่งอันที่แบบ นานๆที่ไม่ค่อยจะเห็นกันเท่าไหร่เนี่ยก็มีมาให้โชว์ด้วยนะครับแต่ความสนุกมาอยู่ที่ช่วงพี่หม่ำพี่เท่งออกมาแต่งตัวล้อเลียนเป็นตุ๊กตามาสคอต พี่หม่ำออกมาแบบมาสคอตหยอดเหรียญแต่งตัวเป็นมาสคอตกระปุกหยอดเหรียญใช่ไหมก็ออกมา แกล้งนู่นนี่นั่นนะครับสักพักก็มีตัวการ์ตูนจาก สวนน้ำสวนสนุกแห่งหนึ่งที่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนี่ยตรงแถวเซ็นทรัลบางนานั่นแหละ ก็แต่งตัวตามปกตินะฮะก็ออกมาเต้นรำสนุกสนาน แต่มีอยู่หนึ่งคน ใส่ชุดครับไม่ใช่ใครที่ไหนพี่เท่งนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นมาก็อย่างที่ผมเล่าไปนั่นแหละ พอถึงตอนจะ จบในเบรกนี่แหละก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ปรากฏว่าหลังจากที่แกล้งสองสาวเสร็จใช่ไหม พี่หม่ำหยิบกิ้งกือ มาพอหยิบกิ้งกือมาปุ๊บสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือทั้ง พี่จอยศิริลักษณ์กับพี่จอยชลธิชาวิ่งหนีครับ วิ่งหนีแตกครับแตกกระเจิงกลางวงเลยนะครับไปคนละทิศคนละทางแต่หลักๆว่าอยู่แถวๆฉากเปิดป้ายนั่นแหละนะครับ แต่คนที่พลอยฟ้าพลอยฝนโดนด้วยคือพี่เท่งครับพี่เท่งก็กลัวกิ้งกือเหมือนกัน อะไรจะปานนั้นนะครับ แต่ตอนท้ายมันมีทีเด็ดครับ ปรากฏว่าหลังจากที่แกล้งสองสาวเสร็จใช่ไหม มันยังไม่จบครับ อยู่ดีๆทีมงานอยากแกล้งพี่หม่ำครับก็เลยจัดการเอาโยนกิ้งกือใส่พอโยนใส่เท่านั้นนะครับ พี่หม่ำก็โชว์วิทยายุทธครับประมาณว่าเอ้ยข้าโดนกิ้งกือข้าไม่กลัวกิ้งกือข้าไม่กลัวปริง คือประมาณว่าเอ้ย กลัวจริงแต่ไม่กลัว
มันเป็นงูยาง
งูยาง
จอยมาจับดูดิมันเป็นงูยาง
ไม่ได้
ลองจับสิ
ไม่จับ
คุณไปวิ่งชนเขาทำไมเขาจะเอาน้ำไปที่นู่น
เอาน้ำไปไหน
มีเหรอ
ถ้าเกิดมีปลิงมาเดี๋ยวโดน
มีเหรอ
ถ้าเกิดมีปลิงมาเดี๋ยวโดน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เท่านั้นแหละ ทีมงานอีกชุดหนึ่งก็โยนกิ้งกือมาแล้วก็ทำเป็นท่าทีตกใจนะครับผมจำความเทปนี้ได้ที่ว่า เหตุการณ์ก็คือตอนจบเนี่ย จะเข้าไปหลังฉากแล้วปรากฏว่าเจอทีมงานแกล้ง <laughs> แกล้งกลับเขาเรียกว่าแกล้งดาราเสร็จปุ๊บก็โดนหักหลังแกล้งกลับเสียเลยนะครับก็เป็นตามธรรมเนียมสไตล์ของรายการชิงร้อยนะครับที่เวลาเรามีช่วงการหักหลังการแกล้งดาราหรือแม้กระทั่ง พี่หม่ำพี่เท่งด้วยกันเองเนี่ยโอ้โหจะเป็นช่วงที่แบบสนุกสนานเฮฮามากแล้วก็แน่นอนครับ แขกรับเชิญไม่รู้ตัวครับจะไปรู้ตัวอีกทีตอนหน้างานนี่แหละที่ไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายจะโดนแบบไหนก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าสีสันสนุกแบบแกล้งแบบน่ารักน่ารักไม่ได้แบบรุนแรงเหมือนในเทปหลังๆที่เราจะเล่ากันเนี่ยแต่บอกเลยว่ามันเป็นการแกล้งแบบ หยอกๆน่ารักน่ารักตามสไตล์วัยใสของทั้งสองจอยเลยครับ